เป็นผู้ใด ใส่บาตร เป็นไปเที่ยวบ่ได้ใส่บาตรเป็นบาปเด้
เตี้ยนะครับไม่ได้ประโยชน์
น้อมจิตน้อมใจเอา มันอยากใส่สตาใส่หลาย ใส่หน่อยๆจักสองสามเม็ดนั่น ใส่งอยใส่มันก็หนัก
เห็นบ่เตี้ย ไม่ไปไหนอีกแล้ว
เพิ่นบ่เว้าซื่อๆนี่ล่ะ
บอกเพิ่นมาเว้าดี เป็นหยังเนาะ สัญญาณขาดแย่
เพิ่นบ่เว้าแหมนั่นน่ะ ลงซื่อๆอยู่
คือว่าเอาตัวนี้ไปใส่
เพิ่นเอ้ยปากเพิ่นนั่นมึงนี่เพิ่นอายซื่อแม่นเด้อ
เอาอยู่
โอ้จังแน่นี่เว้าก็เข้ากันตัว
มันขาดมันขาดขึ้นมันขาด ไอ้แม่มญี่ปุ่นเนาะ
เสียงเด็กน้อยเหียงห้องแง่ๆอยู่นี่แม่อยู่ไหมแม่ ซอยบ่ได้ดอกเพราะว่า พี่อันตัวลำอยู่พี่คนก็หลายบัดนี้
ตัวรับที่ไหน
นี่
อุ้ยมันก็แม่นนั่นแหละอาจารย์
เอาเฮ็ดจังไดมันบ่ได้
บ่อนเขาว่าเข้าใจคนใส่ญี่ปุ่น
เล่นเร็ว
เฮ็ดไว้อย่างนี้มันไปญี่ปุ่นมันก็บ่ได้
กำหนดการ กำหนดการกินอยู่จังซี่มันเฮ็ดไหนได้เนาะ
เพิ่นไปใส่ญี่ปุ่นเขาเฮ็ดไว้แบบนี้มันก็บ่ได้กันแล้ว
มัน คนมีสองมือนี่มันสิแล่นต่ำกว่าซ้ำ
เรียกถือด้าละแม่ที่แท้ นั่นหลวงพ่ออิน
เป็นเครื่องกระซิบดังเฮ็ดไว้เด้มัน
เพิ่นเขาเฮ็ดไว้นี่เพิ่นไปใส่ญี่ปุ่นมันมันเข้ากัน
ปีนไปปีนมาอยู่หม้องเฮ็ด
มันเอาท่าน
เอาบ่ทันดอก
เอาบ่ท่านแล้ว มัน เสียใส่ญี่ปุ่นไปใส่ญี่ปุ่น
แม่น เตรียมหม้องหนึงไปใส่หม้องหนึงก็โอ้ยไปบ่ได้ดอก มันฝากเครื่องละล้านบ่ ไม่มันหลายโพดแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ เปลี่ยนหม้องอยู่
อาจารย์แขกก็บ่บอก
บ่บอกเนาะอันกำหนดการอิหยังบ่วางได้เออสิใส่นำวัดพุ่นสิแต่งตัวนี้ไปไว้ให้
บ่เห็น บ่เห็นหน้า สั่งจังซี่เด้อก็บ่สั่งอาจารย์แขกก็ได้
เออ มันนี่มายังมา
สิใส่หันสิใส่นี่
ไปบอกมัน ที่เฮ็ดได้ติ
ใส่กันจังได๋
มันแม่นเฮ็ดง่ายๆบ่ได้
บนพระทั้งหมดขึ้นบนครับผมฝั่งนี้ผมว่าเดี๋ยว ขึ้นมานี้ผมขอการครับผมขึ้นขึ้นบันไดนู้นเลยผม อันนี้ก็ได้ครับผมพี่ ขึ้นมาได้ผม นิมนต์ขึ้นเลย นิมนต์ทางรถเลยครับผมขึ้นบนเลยพระ เดี๋ยวหลวงพ่อจะบิณฑบาตบนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะบน หมดนะครับผมเปลี่ยนนะครับทิศทิศซ้ายนะครับ
จับเขาว่างหน่อยได้เลย
ทั้งมีพระบอก
ผู้ชายขึ้นมาข้างบนนะครับผู้ชายขึ้นมาข้างบนได้นะครับอยู่แถวนี้นะครับเชิญเลยครับ
แบ่งแบ่งผู้ชายขึ้นมาข้างบนหน่อยเพราะว่า
ครับจะได้ไม่ซ้อนแถวนะครับ จะได้ไม่ซ้อนแถวนะครับผู้ชายขึ้นมาได้นะครับอยู่ด้านบน
เราก็มาใส่
ครับขึ้นมาข้างบนเลยครับผู้ชายขึ้นมาข้างบนเลยครับ
ผู้ชายให้เต็มมาเลยครับผม มาเลยครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาคนเรียกไปทางครับเต็มเลยครับ
ใส่เฉพาะข้าวเหนียวนะครับใส่เฉพาะข้าวเหนียวหรือ ข้าวสวยนะครับ ของที่นำมาถวายหลวงปู่ให้นำไปประเคน ในศาลาเลยนะครับ
ตกลงไม่บ่ดังเลย
เออ เพื่อความสะดวก
นี่ใส่ตู้หน่อยเลย
เข้ามาข้างในเพื่อความสะดวก เวลาใส่บาตรถ้าไปแออัดกัน ดันกันไปดันกันมา เดี๋ยวหกล้มใส่พระ แทนที่จะได้บุญเป็นได้บาป
ในก็มีครับยางไปอีกครับเดินไปอีกครับเดินไปอีก
ถ้าผู้ผู้ที่อยากได้บุญเยอะๆนั่งหลับตาดูลมหายใจเข้าออก นั่นแปลว่ามาทำบุญถ้ามาวุ่นวายแย่งกันใส่บาตร แย่งกันใส่บาป ชอบแย่งชอบยุ่ง พระเจ้าสอนให้เรียบง่ายก็ไม่เข้าใจ ไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญ ทำบุญก็อยู่เงียบๆไม่พูดไม่จา ดูลมเข้าลมออกง่ายป่ะล่ะ ทำไมไม่ชอบดูหรอไปชอบแต่เรื่องยุ่งชอบทำแต่เรื่องยุ่งยุ่งไปแกล้งกัน
ดูดูบาแล้วครับ
ท่านไม่เอาหรอกเททิ้งหมดนั่นแหละ นู่น พวกที่กองเสริมขึ้นมา ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนอะไรเต็มไปหมดอยู่นู่น ใครจะไปกินข้าวเหนียวมันเคี่ยวยาก มันหยำมันเหนียว แล้วชอบแย่งเห็นไหมล่ะคนเราชอบยุ่ง ฟังเสียงพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจ ตรวจดูตนเองตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน ว่าเราชอบยุ่งหรือไม่ชอบยุ่งก็ถามหัวใจเราล่ะ โดยเฉพาะเทศกาลงานเยอะๆไม่ควรที่จะยุ่งถ้าสนใจภาคทำบุญก็จะง่าย มาถึงไป ว่า มาไป
ว่าอะไรกันว่าถ้ามาสุดก็ สายมันมีอยู่สายไม่ประเดี๋ยวเป็นดังน้อยก็ได้ครับ วันนี้ มันเป็นอย่างนั้นหันมาบ่ได้เลย
ไปดูรถข้างนอกเจ้าหน้าที่ ปกติ ผู้ว่าไปตรงไหนก็ให้ความ สะดวก
ผู้นัดอย่างนี้มัน
ผู้ว่าคนนี้ก็เคยมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ชอบฉลามดิที่นี่ ไม่ชอบไฟแดงออกหน้าออกตาดิ จัดเก้าอี้จัดอะไรให้นั่งก็ไม่นั่ง วันนั้นไปรับ ดูโต๊ะที่นั่งทำงานน่ะ จะเห็นห้องพระมีแต่ดอกไม้ธูปเทียน จะได้บอกให้ยกออกซะ เอาดอกไม้มาไหว้พระ พวงมาลัยมาไหว้พระ พวงมาลัยก็ได้บุญแต่คนไม่ได้บุญ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เอาดอกไม้มาบูชา สอนเอานิ้วมือ มาบูชา ยกนิ้วมือขึ้นต่างดอกไม้ธูปเทียนยกขึ้นใส่ศีรษะก็กราบงามๆตัว นั่นนะแต่ว่า แต่ว่ามีมือ
นี่นี่อยู่ อยู่หลังหลังตู้ลำโพง
ได้กราบไหว้ ได้กราบคำกราบแล้วก็เอาลงพื้นศีรษะลงถึงพื้น ถ้าไหว้ก็ยกมือขึ้นใส่ศีรษะเฉยๆน้อมตัวลง เกี่ยวแต่เกี่ยวแก่สถานที่ไม่พอไม่เหมาะถ้าสถานที่พอเหมาะ ก็กราบถูกต้องตามหลักเบญจางคะ
แสง
และก็โดยเฉพาะเวลาเข้าวัดเนี่ย ให้เตือนตนเองว่าเรามาทำบุญทำบุญทำยังไงปิดหูซ้ายขวา
แสงแสง
ปิดตาสองข้างปิดปาก ปิดปากเสียบ้างแล้วนั่ง
แสงผมเลยมันย้อนแสงอาทิตย์มาพอดี
ทำบุญ
สองสอง
รู้จักไหมคำว่า
หลวงพ่อนั่งนี่เลยหลวงพ่อนั่งนี่เลย
ทำบุญ ทำให้ใจนิ่ง
อยู่หลังตู้
ทำยังไงจึงจะนิ่ง ไปบังคับใจเข้าไปดูลม นั่นแหละปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปาก
จัดไป
นั่นครบบริบูรณ์แล้วก็
ที่เดี๋ยวจะพึ่งนะ
ทำยังไงทีนี้ดูบุญดูลมเข้าลมออกพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะดูลม
ถ่ายหลวงปู่ก่อนนะ
โดยเฉพาะวันนี้วันพระ พวกถือศีลแปดไม่ต้องใส่บาตรยิ่งเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ นั่ง ตั้งแต่มาถึงเรานั่งดูลมเข้าลมออกจะได้กี่ชั่วโมงล่ะ
คือบ่แม่นแบตมันเบิดบ่
หาเวลานั่งหนึ่งนาทีก็ยังทำยาก
ไม่
เวลาเยอะแยะไม่แต่เวลาไปคุยกัน
แม่นผมว่าถ่านมันสิเบิดมื้อ ครับ
ถ้าไม่คุยก็เราก็ตั้งใจว่าจะได้ดูลม จะตั้งใจทำบุญ ถ้าปิดปากเราก็ตั้งใจทำแต่ถ้าไม่ปิดก็ไม่ได้ตั้งใจทำบุญละทีนี้
ตัวผม
มีแต่ตั้งใจทำบาป เพ่งคนโน้นเพ่งคนนี้ พูดเรื่องโน้นพูดเรื่องนี้ บอกว่าเศร้าหาวันเอาว่าได้ เข้าใจอยากให้เข้าใจเรื่องเข้าวัดทำบุญ ถ้าอยากคุยกันจะทำอะไรก็ออกนอกวัด วัดนี่ราคาแพง เป็นของสงฆ์ ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา ไม่อะไรเยอะหรอก อยากให้เน้นหนักเรื่องความสงบแค่นี้ ถ้าเรามีแต่วุ่นวาย ไปวัดวุ่นวาย ไปทอดกฐินวุ่นวาย ทอดกฐินก็ต้องสงบ นั่นแหละบุญเกิดขึ้นด้วย ใจสงบ ใจของเราไปไหนล่ะ ไปหาเมืองนรก นรกอยู่ไหน ร่ำรวย สวยงาม นั่งเลย อืม เออ ท่านผู้ว่ามาแล้ว พร้อมกันกราบ อิมินาพร้อมๆกัน ดังๆ
จับลงเลย
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมัง